จบคลิปก่อน
สวัสดีทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับนะคลิปนี้ก็เข้ามาแล้วชมสัก 3-4 นาทีดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ
ต่อกันนะคะทุกคน เออเดี๋ยวเราค่อยตัดมาก็ได้
มือตัดอยู่นี่เด้อแป๊บเดียว
เดี๋ยวลุงจิมมาตัด
สูงไปไหมดูดิ
นาทีดูจาก
นี่ไง
นาทีดูจากตรง
นี่ไงนี่ไง
ลงอีก
แดงไอ้นี่ก็สูง
มันจะบ่เสมอตัวนี้ได้บัดนี้ด้านนี้ต้องครึ่งเสตัวนี้ไปแล้วเนาะตัวที่มันเสร็จแล้วนี่
มัดเอา
มัดเอาค่ะมัดเอาเพราะเมื่อคืนพวกหนูไม่ตอกมันแตกต้องมัดเอา
โทรศัพท์พ่อน่ะเตรียมรับโทรศัพท์เด้อพ่อเด้อ
ครับครับครับ
เพราะว่าคลิปมันลงไปแล้ว มีเสียงอยู่โทรศัพท์
นี่อยู่กับแม่บ้านแม่บ้านเพิ่นคุยกันอยู่
แน่ แล้วสิฮู้เรื่องบ่บ่ได้โทรไป
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ฮะ
ยังไม่ได้มาเห็นกันอยู่ดีเด้อ
ว้าย
เพิ่นยังคุยกันยังอยู่หั่นว่าใครโทรมึงลูกโทรมันมาดู
ถ้ามีคนโทรแล้วเอามาให้เราเด้อสิได้คุยกันรู้เรื่อง
มือข้างข้างหนึ่งทิ้งไว้ข้างกล่องไฟอะค่ะ
บอกเพิ่นมาไว้นะ
ไหนอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างกล่องไฟค่ะเสาฟัง
ข้างไฟ
สปอตไลท์
สปอตไลท์ สองอันนี้ โอ้แน่นจัง โอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย
แสดงว่าไม้เราต้อง ที่เราตัดไว้ตรงนี้เราต้องเอามาใหม่ใช่ไหม
โทรศัพท์โทรศัพท์
ทำไมเอาออกก่อน จับก่อนนะอันนี้อาจจะสั้นไป
ตัดออกค่ะ
ชาวบ้านมาเสนอ
ดูได้ระดับแล้วเนาะ
ใช่ค่ะมัดก่อนแล้วค่อยตัด ไม่ค่ะตรงนี้เอาไปเลยเพราะว่าเราวัดพอดีแล้ว
อ๋อวัดพอดีไปแล้วเนาะ
ใช่ นี่ดีกว่าถึงไหมเนี่ย ถึงไหมหรือว่าจะกระเทือนโอ้ยกระเทือนแป๊บเดียว
หยัง
อันนี้แหละนี่ไม่ถึงนิดเดียว
หยัง
ไม่ดีไล่ค่ะตอนนี้ไปก่อนถ้างั้น
เอาไหมบ่ล่ะตัดไหมบ่
เกินใช่ไหม
ไม่
อันนี้ไม่เกิน น่าจะเหลือ
ฮะข้างล่างต้องใส่อีก
มันไม่พออยู่แล้วมันต้องไปตัดมาใหม่
เอาข้างบนให้เสร็จก่อนให้งั้น
ใช่ เพราะว่า
ไม่อยู่
ไหนลุงจิ้มเอานั่นมาตัดดีคะ
เรื่อยบ่
แม่นค่ะ
อื้อหือ
ค่ะเอาข้างบนให้เสร็จก่อนแล้วเราตอกเสร็จแล้วข้างล่างแล้วก็ข้างล่างต้องรอป้าอย่างเดียวเพราะว่าเราต้องตัดมาอีกแล้วนี่ไม่พออยู่แล้ว
ตอกดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ มันมีดาบรอง
นี่ก็นิดเดียวเอง อันนี้น่ะเหลือนิดเดียวเอง
เอาไว้ต่อสุดเสร็จฝั่งนู้นเอานี่ฝั่งยาวให้เสร็จก่อนไม่ที เอาเศษไปทำมุม
มันก็มีมุมที่จะแตก
นี่
มันแตก มันมีรอยแตก
เราต้องตอกค่ะมัดเอา
มัดแล้วแต่มันลื่นก็เลยตอกตะปูให้
มันลื่น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูตอนเย็นให้คุณจิโกะมายิงสว่านเอาค่ะยิงสว่านมือทุ่ม
มัน
ถ้ามันไม่อยู่เดี๋ยวมาไล่เทกันตอนเย็น มันต้องใช้สว่านมันตอกไม่ได้
ถ้าเราตอกตรงนี้ก็ได้มันเดือด ให้มันลื่นลงไป
มันต้องใช้สว่านมือเจาะ
ไม่อยู่
เพราะว่ามันลื่นมันไม่มีที่เกาะถ้ามันเป็นตาแบบนี้มันก็อยู่ได้ไง มันลื่นจะให้แน่นยังไงมันก็ลื่น
มันได้แป๊บนึง
เอาตะปูตอกใส่เลย
ตะปูตอกค่ะพี่เสือ
นี่แหละจะตอกใส่ตรงบริเวณนี้เลย
โทรศัพท์ใครเนาะ
ตอกให้เรียบร้อยไม่ให้มันลื่นลง
เอา บายบายไปแล้ว อ่ะต่อไปก็ยูคามา
เราตอกตรงนี้รอ
ไม่ได้หนูมีงานใหม่ให้ไม่ได้ทำ
เพราะว่าอันนี้เราตัดแล้ว
มีอะไรล่ะคะ
ไปหาคู่ถังให้ช่างหน่อยเขาจะผสมสี
ตรงนี้ขอต้องเอาด้ามเล็กๆหน่อยนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่อันนี้มันต่างหาก นะ
พูดถังสีหรือถังอะไรคะ
พี่เสือเรามาต่อตรงนี้รอ
ฮะ
ถังสีหรือถังไม่สี
เพราะอันนั้นรอตัดอีกไง
เอาถังเขาจะผสมสีอะ
กันนั่นแหละเอาถังสีหรือเอากระแป๋งกระป๋อง
ครับป้า
ไม่รู้ต้องถามบอยเดี๋ยวมาหาเนี่ยไปดูดิ
ครับ ครับ
จะได้หามาถูกไง
เออโน่นโน่น
ตาข่ายความกว้างเท่าไหร่
170
ฮะ
คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
70ค่ะ
อ๋อไปคิดไปแล้วเหรอ
70 เซน
เรายังมาถ่าย
ไม่มันต่อมาจากนู้นอันมีรถน้ำนุ่น
ก็นั่นแหละค่อยกัน
เดี๋ยวครับป้าเดี๋ยว
อ่ะ
แป๊บนึง
กดที่หน่อยใส่ถุงมือละ
อ้าวตรงนี้เหรอ
อะไรวัดดีเนาะ
โอ้ยมันจำไปไหมอย่างเงี้ย
ป้า ประมาณศอกนึงนะป้า ง่าจากจักรแล่นะแขนนึงนะ
นี่ไงใส่วัด
อ๋อสายวัดอ๋อ
เดี๋ยววัดไถวัด
สายวัดโอเคโอเคโอเค
โอ้ย
นะ ลุงจิ๊บจับ
อะไรอ่ะ
อ่ะตบออกปึ๊บตบออกอีก
หย่อนลงมาหน่อยนะ
ตบออกอีก
เท่าไหร่นะ
นี่กล้อง นี่กล้องนี่
นี่เหรอ
นี่
90 เซน
93 เซน
วิดีโอตรงนั้นนะ
93 เซน
เป๊ะเลย 93
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาต่อคลิปทำอะไรแม่พี่
เรามัดราวตรงนี้
มัดราวอ่ะ
ใส่ผ้า
นี่ บอกแล้วแกแล้วบอกแล้ว
บอกแล้วบอกแล้ว เอามา
มา
โอเคค่ะ
ยังไง
นี่ไงอันนี้มาทางนี้เอาด้ามเล็กมาคนน้ำหนักไหมไม่
ตัดยังตัดยัง
ตัวนี้มันตัดแล้วมันวัดพอดีแล้วเสือมัดตรงนี้ก่อนตัวนี้ต้องตัดใหม่
ได้ อ๋ออันนี้เอาค่อยตัดใหม่
ค่ะ
เอางั้นบอก
เพราะว่าอันนี้เราวัดพอดีแล้วเราตกตรงนี้รอมาก่อนก็ได้เพราะเราต้องต่อกันอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่ะจัด
อย่างนั้น
นี่
เลย
ก็ได้
นี่ค่ะ
นี่ใช่ไหม
ค่ะ อันนี้
นี่เหรอ
เพราะว่าเราวัดกันพอดีแล้วมันเสียลูกนี้
มันแยกหน้าที่เด้อค่อยเป็นคนตัดเด้อ
นี่ค่ะ
ใครเป็นคน
ต้องไปกับมุม
คือคุณนุชอนุลุงจิมนุช
ตอกก็ตอก
อันนั้นส่วนรอยต่อค่อยว่ากันใหม่
นะ อะไร
ตรงรอยต่อ
ทางนั้น
จะให้ทำอะไรนี่
ป้าไทยบ้านหันกล้องให้แน่
ตัดค่ะวัดแล้วก็ตัดเลย
เดี๋ยว ก็ไปไหนไหนเสือ
ตัดใส่ ตัดขานี่บอกหรือตัดใส่
แมน
อันนี้ไปนู่น
อันนี้เอาออกไหมนี่
เอาอันเล็กไหมเอาเล็กไหม
เอาออกเอา
อันเล็กไหมไปอยู่ตรงนั้น ใช่ไหม
แม่พีเอานั่นมาด้วย
มา FC เราจะอยู่ตรงนี้
แล้วก็ตะปูมาด้วยเราทำให้มันเป็นแง่งมันจะได้ไม่หลุด
กดลง
แค่ให้มันเป็นแง่ง
อ่ะปะ
มันจะได้มัดง่ายนะ
มันไม่ได้ค่ะอันนั้นมันสั้นไป
เอาคือเด็กต้องมาตัดใหม่อีก
เดี๋ยวตอกเป็นเปล่า
ก็มันเป็นห้าเหลี่ยมไงคะ
ไอ้เห็ดไว้
เอาแค่ให้มันเป็นแง่ง
จากแล้วบรรลุแล้วคือเฮา
ห้าเหลี่ยมเขาคือเห็ดไว้อยู่ เอาอันเก่าเราไปไหนท่ะ
ตอกไม่เป็นไง
ให้มันมีตัวยึดตอนมัดนะ
มันไม่มี
อ๋อ
มันก็ไอ้สั้นไงที่ว่าเขาทำห้าเหลี่ยมเนี่ยเขาโยงมาตรงนี้
อันนี้ตะปูตอกก็ได้มั้ง
ใช่
นี่แหละ
แต่กลัวจะไม่เข้า
นี่เหรอ
แต่เวลามัดเรามัดแค่นี้โอเคไปวางไว้เลยวางขึ้น
ไม่ไผ่มัดดีกว่าปะ เอาลวดมัดดีกว่า นี่มาตัดตรงนี้ตรงเสือ
เอาขึ้นมุมเลย
จะจับไปเด้อ
นี่ จับอยู่
อย่าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังเด้อไปหู้แล้ว
ค่ะ เออ
เลื่อนมาเด้อ
นั่นแหละ
ค่ะ
นิ่งๆ
ลองหั่นให้ยอดโน้นมาติดดิ
นี่ไงก็ติด
ติดไหม
เอ๊ะ
ไหน
ถอยไปอีกนิดนึง โอเค
เดี๋ยว
ร้อนร้อนร้อน FC จ้า
เลื่อยโยธาดีกว่าเลื่อยไม้ไผ่ไม้ไผ่เลื่อยยากยาก
ยูคานี่ยังสด
โอ้ยสดเหมือนกันเท่ากัน
มาเถอะ
นี่ทอดอีกแล้วบัดนี้
ยังไงเดี๋ยวมัดป้า ป้าเอาลวดไปมัดเลยค่ะมุมนั้นน่ะ
โอ้บทสะดวกแล้วมัดนี่
ฮะ
มาลวดมา มัดเอง
เสือไปมัด แยกหน้าที่ค่อยตัดอย่างเดียว
มาตอกตรงนี้ค่ะ
มันก็ไม่ต้องตัด
ตัดแล้วมัดแล้วอ่ะ
ยังค่ะฝั่งนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวมัดให้
แต่ตะปูอะ
เอารถก่อน
นะ
ต้องใส่ตะปูอีก
นะ
เดี๋ยว มันต้องไปเอาตะปูมาต่อถึงมัดได้นะ
นี่ไงตะปูอยู่นี่
นี่ไง
ฮะ
นี่ตะปู
นี่ไงป้า
ลุงจิมจะต่อก็ต่อไปสิเนี่ยเต็มตะปู
เยอะ
นี
นี่
่
ไหน
นี่เต็มถุงนะตะปูถุงชมพูดิ
ตะปูนี่ค้อนนี่
ไหนค้อน
นี่
ค้อนมันคือบ่ปากล่ะ
เดี๋ยวไม่เจอบอก
คนฟังล่ะไม่ได้ยินอ่ะนี่นี่นี่
ตะปูอะไรไม่รู้จะพูดนะฮะ
จะเดินไปอย่างเดียว
มูจักว่าวเลย
ตัวบ่ฮือเดี๋ยว
ทำให้ลุงจิมขายหน้าเลย
โอ้ย ข่อยโดนแล้วเมื่อกี้นี่ทุกเจ้าว่ามาโดนทอข่อยเลย ผู้เดียวเต็ม
ได้ไหม
พอได้ยินอยู่
ผู้ดูแตกแล้ว
มันตอบของข้าทีหลังก็ได้
ว่าไม่เข้าเลย
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นให้พี่โกเอา
เดี๋ยวเธอต่อเองแล้ว มา
สว่านมาเจาะตอนเย็นค่ะ
ไม่
เดี๋ยวสว่านมาเจาะเสริมตอนเย็นด้วยค่ะ สว่านมือเจาะได้
อืม
มันถึงจะไม่แตก เดี๋ยวไม่ไล่เจาะแป๊บเดียว
อืม
ได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็เอา
มันได้ตะปูมันไม่ยาว
ถ่ายอะไรนี่ถ่าย
ตะปู
สวนหย่อมก็ถ่ายเนาะ
โอ้ยลุงจิมก็ดูกล้องให้หน่อยแม่
โอ้
ได้ไหม
ชมอยู่แมป
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอามือตัวเอง
โอ้ย
เย้
ค่อยนะถ้าแบบนั้นแล้วค่อยตีมันก็ งององอแบบนั้นแหละ
อืม
ตะปูเป็นโลไม่พอหรอก
มาดูระดับปริญญาโทถือค้อนตอกตะปู ตอนเรียนปริญญาโทปีสุดท้ายนะครับ
โอ้
ต้องให้ถือค้อนด้วยนะครับ
เอาละ
ก่อนจะจบ
เดี๋ยวเอาสว่านเจาะตอนเย็นเอา
แค่นี้ก็อยู่แล้ว
เดี๋ยวสว่านมาเสริมให้ตอนเย็น
อืม ไปทางเดียวกัน
เดี๋ยวเอาใช้สอง
ใครวะอยู่ทางนู้นมะ ใครเนาะอยู่ทางนู้นเนาะ
ไหนตรงไหน
ใครจะเดินมาทางนี้เนาะ พี่ละวันบอก ใช่ไหมนั่น
ไหน
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ปกติเอาครีมไหม มาอ๋อไม่ใช่เอามา ไปไปไป
ขยับไปไหน
ค่อยลงคลิปก่อนนะแป๊บนึง
อยู่ตรง
บังกล้องเขาอะ
อยู่ นี่ไงอยู่แล้ว
บังปูอะ นั่งลง
โทษค่ะ
นั่งลง
ไปต่อ
บังปูด้วยเหรอ ไม่เป็นไรให้ปูไม่เห็น
ให้พี่หันให้หน่อย
ค่ะ
นู่นไปตั้ง
เอ๊ะ
ค่อยนู่น
ให้ตรงนี้ก็ได้นี่
นี่แหละ
เดี๋ยวค่อยหันให้ นี่มัน
ไม่ต้องแล้วใช่ไหมตะปู
ต้อง
เราจะโยงกับอะไร
เอาดีกว่า สักนิดก็ยังดี
ไม่ได้โยงกับอะไรถ้าไม่ตอกตะปู
ขอต้อนรับเข้าสู่
ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube หนุ่มหล่ออันดับ2ของภาคอีสาน
ค่อยเอานั่นยัดไป เนี่ยมันต้องมีหาอะไร
โอ้อยู่
ตะปูไม่ได้ตอกไม่อยู่
อ้าวมาแล้วนายช่างนายตำรวจใหญ่
มา
แห่งบ้านก้อนบุญ
มองหาตั้งนานแล้ว
ใช้ยกป้ายตัว
ยกป้ายอะไรพ่อ
เอาคนว่ามายกป้าย
ตอกให้หน่อย
เอ้าใครยกป้ายอะไรอ่ะ
อยู่ใส่
เอาไม่ได้สั่งทางนี้ได้พ่อยกป้ายนะ
เออทางนี้เฮ็ดทางนี้ใช่ค่ะ
ยกป้ายยัง
อ๋อไม่ป้ายเข้ามาแก้ค่ะเมื่อเช้า เข้ามาแก้ให้
แล้วยกอีกไหม
ไม่ค่ะไม่เขารู้จุดแก้เขาอยู่ค่ะ
ครูเขา
อยู่นี่อยู่นี่พ่อ
ไปไหนแล้วอ่ะ
พ่อแทนช่างดำเลย
มาลุงวาง
โอ้เดี๋ยวจะโอ้มันเป็นแนวละของพี่กล้วยเนาะ
บอโทรไปหาเพื่อนเพื่อนไม่รับสายนะ
เป็นอาจารย์
เนี่ยมือตอกมาทางนี้ มองหาอยู่ไม่มีเบอร์
อ๋อมันอ๋อไอ้
เป็นอาจารย์เทคนิคครับ
คุณติ๊กกี้อันนี้มันหมดใช่ไหมผ้าอันนี้มันหมดใช่ไหม
ป้ากำลังไปซื้ออยู่ค่ะ
เนี่ยให้มาตอกไว้รอเฉยๆ เดี๋ยวป้ามาแล้วเขาไม่ใส่
ความหมายคือตีแค่ข้างบนก็คือจบส่วนข้างล่างตียังไม่ได้ต้องรอผ้ามา
ว่างมาตอกได้เจ้าได้ตอกแม่นน่ะ
ป้ายเราทำก็ตี
ลุงวางเหยียบเรื่อยค่อย
ใช่
ค่อยจะตัดขาเจ้า
โอ้ย
ข้างล่างดึงต้องดึงความ
จริงมันต้องบังนี่หน่อยนะ
เฮ้ยถือ
ก็ได้ประกบกัน
ช่องเสือพาไปนะครับ เห็นบ็อกเซอร์สีส้มนะทุกท่านนะคลิปนี้น่าจะปังแสนวิวเลย เออกางเกงสีส้มอ่ะ
ตอนนี้ตัวผอมเลย
จุดไหนที่วางผ้าแล้วข้างล่างตีได้เลย จุดไหนที่วางผ้าแล้วข้างล่างตีไม้ได้เลย
เออมันมีนั้นมันโคตรมีโคตรมันมีแล้วยายเธอนี่
เอาไปทีละ step
เออมันจะเป็นไม่มี
นะเดี๋ยวเขาจะงง
มองหาคนมาตอกก็มันไม่มีนี่
ที่เหลือทำตัวอักษรตัว U กับตัว V พวกหนูเข้ามาทำให้ตอนเย็นใช่
คือยกป้ายยกป้าย
ลุงวาง
หมดแล้วพ่อป้าย
ป้ายเขามาแก้เฉยๆค่ะ
แก้เรียบร้อยเนาะ
นะยาว
พ่อนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ต้องมัดแล้ว
โอ้เอาผ้าบา
ต้องมัด
มัด
ต้องจับดูดิแน่นปึ๊ก
พ่อบอกว่างานเบาเกิน
งานเบาเกินแล้วง่วงนอนหมด
ฮะ
ง่วงนอนบ่งานเบา
แน่หายังพ่อหายังผ้าดิพ่อนี่นี่อยู่เต้นนะ
ต้องดูตัวอย่างก่อน
เต้นกองด้วยการนะอยู่หันเลยสี่อันหาอัน
ต้องมาย้ายไปด้วยกันเดี๋ยวจะหาย
ตีลงเอ๊ะสูงขนาด
ต้องย้ายไปพร้อมลวดจะหาย
เอาละมันใกล้เคียงกัน
แล้วก็ค้อนเราอีก
หืม
ค้อนเราอีกเราต้องไปตอกตรงนั้น
โอ้ยรุนแรงแท้พี่น้อง
นี่ต้องตอก
ไม่ใช่ต้องถอนนะ
ถอนแล้วตอกย้ำลงไป
แต่กลัวมันตอกไม่ได้ เพราะว่ามันสั้น
ตีตะปูอย่าตีมือนะ
ใครอย่ามาเดินเล่นนะ มัดอย่างดีแล้วใครอย่ามาเดินเล่นบนนี้นะ
มัดเลย
แอดมินเสร็จแล้ว
อ่ะนะสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณ100,000วิวนะครับผมตามที่ลุงจิมบอกเนาะ
เราจะทำยังไงอ่ะ
นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ